สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่
ไกลสุดสายตาขอบฟ้าสีครามแผ่นดินสยาม
น่ารักทุกท่านนะครับ แล้วก็ บิ๊กไปตีนะครับ ที่อยู่ในต่างแดน
ใครรุกใครรานแล้วเป็นไม่ได
ใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับ
้
แอบรักใครอยู่นะครับ
ทหารอากาศองอาจคะนอง
ก็รีบบอกนะ เดี๋ยวจะลืมซะก่อน
ปกป้องฟ้า
ข่าวชายแดนนะครับ ยังไม่สงบนะ
ไตรรงค์พื้นใหญ่เทิดไว้สูงล
ยังไม่สงบนะครับ ก็ยังคงรบกันอยู่
้น
นะครับ กวาดล้างให้สิ้นซากนะ
จะอยู่หรือตายจะร้ายหรือดี
ไอ้พวก เอ่อทรราชพวก รุกรานประเทศ
ไม่เคยนายหนี
ชาติเรานะ
ชีวิตยอมพลีไว้เป็นเบื้องต้น
ก็ต้องกวาดล้างให้สิ้น นะครับ ยึดแผ่นดินของเรากลับคืนมาให้หมด นะครับ แล้วก็จัดการกับ
ลูกทัพอากาศสามารถวิชาเก่งกล้าทุกคน
ตัวบงการตัวสั่งการทั้งหลายนะครับ ให้หมด นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีเทาสีดำนะ
แต่แปลกพิกลจีบสาวไม่เป็น
สแกมเมอร์ บ่อนคาสิโน นะครับ ที่
ทัพบกทัพเรือตำรวจ
มีส่วนนะครับในการสนับสนุนให้
เขาอวดเรื่องแฟนนักหนา
เกิดปัญหา
ทำไมน้อลูกทัพฟ้า
และก็ ระหว่างประเทศ และก็ปัญหาภายในประเทศ
จึงหาแฟนได้ยากเย็นมองเห็นสาวสาวเดินเดี่ยว
นะครับ นักการเมืองนะครับที่โลเลนะพรรคการเมืองที่โลเลนะครับ
จะเกี้ยวก็เกี้ยวไม่เป็น
ไม่มีจุดยืนนะครับที่ชัดเจน
จีบสาวมันยากมันเข็น
นะครับ
ยากเย็นกว่าขับเครื่องบิน
โลเลกับกลอก เรา ไม่สนับสนุน
มองส่งสายตามองหา
นะครับ ไม่มีจุดยืนนะครับ
สาวใด
เราก็ไม่สนับสนุน
จะมีบ้างไหมใครหนอมีใจรักไม่สูญสิ้น
วันที่ สิบเอ็ด มกรานะครับก็เลือกตั้ง
ลูกทัพอากาศขาดรักพนอ
สมาชิก ยกอบต. นะครับ ก็อย่าลืม ออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะครับ
ไปขี่เครื่องบิน
เข้าคูหานะเลือกคนดี่เข้า
กับพี เอาไหม
ไปบริหาร นะ คนดีคนทำงานคนที่มีจุดยืนที่ชัดเจน นะครับ เข้าไป บริหาร ตำบลของแต่ละตำบลนะครับ แล้วก็ถัดไปก็อีก ไม่กี่วันนะ ก็น่าจะเป็นเดือนกุมภานะ ก็จะเป็นการเลือกตั้ง ระดับประเทศนะครับ เลือกสส เลือก นายกนะครับรัฐมนตรีนะ
ทัพบกทัพเรือตำรวจ
เพื่อก้าวมาบริหารประเทศชาติบ้านเมือง
เขาอวดเรื่องแฟนนักหนา
นะครับก็ฝาก
ทำไมน้อลูกทัพฟ้า
นะครับ ดูกันให้ดีๆนะครับ
จึงหา
เลือกคนดีเข้าไปบริหารบ้านเมือง
แฟนได้ยากเย็น มองเห็นสาวสาวเดินเดี่ยว
นะครับคนที่มีจุดยืนพรรคที่มีจุดยืนที่ชัดเจน
จะเกี้ยวก็เกี้ยวไม่เป็น
นะครับ
จีบสาวมันยากมันเข็น
หลายพื้นที่นะครับก็ อากาศยังคงหนาวอยู่
ยากเย็นกว่าขับเครื่องบิน
นะครับก็ดูแลสุขภาพกันด้วย นะครับ
มองส่งสายตามองหาสาวใด จะมีบ้างไหม ใครนอ